พาพี่น้องมาชม บ้านของเพื่อนบ้านนะคะ นี่เป็นบ้านของเพื่อนบ้านค่ะ บรรยากาศก็ดีมากเลยอะ มีกระท่อมหลังน้อยๆ พามาชมที่นาของเพื่อนบ้านนะคะ ที่นาของเพื่อนบ้าน เขาจะมีนู่นมีคอกวัวเขาด้วยนะคอกวัว บ้านเขาจะอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ๆ เป็นบ้านนา เห็นไหม นี่คือโรงวัวเขานะคะ โรงวัวค่ะ จะปลูกไว้ ตรงนู้นจะทำบ้านหลังเล็กๆสำหรับนอนเฝ้าวัว เห็นไหมคะ เป็นภาพบรรยากาศที่ดี อยู่ท้องไร่ท้องนาก็สบายนะ เลี้ยงวัว เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ ดูท้องไร่ท้องนาเนาะ ทำให้เราเพลิดเพลินนะ สายลมเย็นๆ ตอนเย็นๆ ตอนตะวัน ใกล้จะลับขอบฟ้า เป็นภาพบรรยากาศที่ดีมากๆเลย การที่อยู่ท้องไร่ท้องนา ตกกลางคืน ก็อาบน้ำนอนหลับพักผ่อนเนาะ สบายใจมากๆ เช้าขึ้นมาก็รับบรรยากาศอากาศที่สดชื่น ไม่มีพิษไม่มีภัย อากาศที่บริสุทธิ์ไม่มีมลพิษ ทำให้จิตใจของเราเบิกบาน ร่าเริงเนาะ ไม่หงุดหงิดเนาะไม่หงุดหงิด ไม่หงุดหงิด อยู่สบายสบายเนาะ ไม่ต้องมีใครมาเป็นนายเราอะ เราเป็นนายของตัวเราเองเนาะ